โคนหัวเหลืองนะ ดูดอกมันนี่ เหมือน น้ำป่านะครับหลังจากที่ ปริมาณน้ำฝนขนาดใหญ่นะ นั่งเล่นได้สบายนะครับเนี่ย โอ้ เล่นทางหัวใจวาบเลยนะเพื่อนๆ อันนี้ผมยังไม่ขอเฉลยนะเดี๋ยวผมค่อยซูมให้เพื่อนๆดู สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องของผมนะครับพุฒิชุพงษ์คนเดินป่านะครับ ซึ่งวันนี้ก็เปิดคลิปมาก็ มืดกันเลยทีเดียวนะครับซึ่ง วันนี้ผมได้พาเพื่อนๆทุกๆคนมาหาดูเห็ด กันในตอนกลางคืนนะครับซึ่ง ผมได้ข่าวว่ามันเริ่มมี เห็ดโคนขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าเห็ดโคนที่ขึ้นนั้นเป็นเห็ดชนิด เห็ดหัวเหลืองนะครับแล้วก็เห็ดหัวแดง ซึ่งผมได้ถามไทย เอ่อคนในหมู่บ้านมานะครับว่ามัน มันขึ้นหรือยังหรือว่ายังไงนะครับ ก็ในคืนนี้นี่ก็ผมเพิ่งเลิกงานมานะครับ ช่วงเวลานี้เป็นเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับหนึ่งทุ่มครึ่งหนึ่งทุ่มสามสิบห้านาที ก็ลองมาส่องดูนะครับอยู่บ้านเบื่อๆนะครับเพิ่งเลิกงานมาไม่รู้จะทำอะไรนะครับพาเพื่อนๆมา หาเลาะส่องดูเห็ดกันในยามค่ำคืนว่าจะเจอหรือเปล่า ผมอาจจะหาส่อง ดูประมาณสัก สองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับแล้วค่อยเดินทางกลับบ้าน จะเจอไฮไลท์หรือว่าที่เด็ดอะไรกันใน คืนนี้หรือเปล่านะครับยังไงก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับติดตามแล้วก็รับชมไปกับผมได้เลยครับ เวลาเราหาเห็ดตอนคืนเนี่ยนะครับเพื่อนๆเราจะเจอ ง่ายกว่านะครับ มันจะแตกต่างกว่าที่เราหาช่วงกลางวัน ซึ่งถ้าหากเราเห็นในช่วงตอนคืนเนี่ยก็คือ ลักษณะของเขาเนี่ยถ้ามันเป็นก้านโผล่ออกมาเนี่ยมันจะ สะท้อนแสงจากที่เรา ส่องไฟฉายเลยนะครับ ตรงนี้ก็รกนิดนึงนะเพื่อนๆ แต่ว่าการหาเห็ดในตอนคืนนี่ก็ต้อง เอ่อระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นฤดูฝนด้วยแล้วก็อยู่ในป่านี่ก็เรา ต้องระวังสัตว์ เลื้อยคลานนะครับไม่ว่าจะเป็น พวกงูพวกตะขาบอย่างเงี้ย มันเป็นสัตว์ ออกหากินยามค่ำคืนอยู่แล้วนะครับเรา ไม่ต้องส่องระยะไกลอย่างเดียวนะครับพอพยายามส่องดูพื้นที่ใกล้ๆด้วยนะครับ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า บางทีเราอาจจะเผลอไปเหยียบ โดนตัวมันก็ได้นะครับอาจจะซวยสำหรับเรา ตรงนี้ผมก็ได้เดินมา สักพักหนึ่งแล้วนะเพื่อนๆยังไม่เจออะไรนะครับซึ่งป่าวันนี้ผมยังไม่ได้บอกไปนะครับ ป่าวันนี้ที่ผม ได้มาหานี่เป็น เป็นป่าไผ่นะครับเป็น ไม้ไผ่หนามนะครับ ไผ่หนามล้อมรอบเต็มไปหมดเลย ที่เห็นเลยนะครับ ลำต้นใหญ่มาก โอเคครับเดี๋ยวถ้ายังไงก็อาจจะ ตัดไปในช่วงที่ผมอาจจะเจอ เห็ดนะครับหรือว่าเจออะไร เดินมาสักพักหนึ่ง เจอแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ไง อันนี้เป็น เห็ดโคนหัวเหลืองนะครับ ก็ เป็นตระกูลเห็ดโคนเช่นกันนะครับแต่ว่าไม่เหมือนเห็ดโคนหัวดำนะ อันนี้ก็ สามารถกินได้นะครับ แต่ว่า แถวบ้านผมไม่ค่อยนิยม แบบ ซื้อขายกันเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนเห็ดโคนหัวดำที่ นิยมทานกันแล้วก็มีราคา ค่อนข้างสูงเลยนะเพื่อนๆอันนี้เป็นดอกที่บานแล้วนะ ไม่แน่ครับต่อไปที่ผมเดินข้างหน้าผมอาจจะเจอ กลุ่มดีๆก็ได้เป็นดอกดีๆ แล้วก็ตรงนี้เหมือนผมจะเจอ อยู่ ดอกนึงนะครับ นี่ไง เนี่ยครับพอเราหาตอนกลางคืน เราสังเกตง่ายๆนะครับมันจะ โผล่มาให้เห็นแต่ละดอกนี่ก็ เห็ดโคนหัวเหลืองเหมือนกันนะ หัวเหลืองสองดอกนี่ครับ ได้แล้วสองดอกครับเพื่อนๆเดี๋ยว ไปดูในดาบหน้าครับ จะเจอเพิ่มอีกหรือเปล่า นี่ครับเพื่อนๆ ขึ้นกันไม่ห่างมากนะครับ อันนี้เป็น เห็ดโคนหัวแดงนะครับเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย อันนี้เจอดอกเดียวนะครับ เห็นก้านมันโผล่ ส่องไฟฉายวับวับแวมแวมนะครับมันก็สะท้อนนะ นี่ครับเห็ดโคนหัวแดง ซึ่งจะแตกต่างกับ หัวเหลืองเลยนะครับสังเกตได้ง่ายเลย อันนี้หัวเหลืองอันนี้หัวแดงนะครับ เจออีกดอกนึงนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น หัวเหลืองนะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง ร่องห้วยของด้านบนแล้วนะครับ ก็เจอมาทีละดอกสองดอกนะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า เห็ดโคนหัวเหลืองเห็ดโคนหัวแดงเนี่ย เดิมแต่ก่อนเนี่ย ขึ้นเยอะเลยนะครับ สมัยก่อนที่ผม เคยหาเห็ดกันในช่วงนั้น คนหาเห็ดโคนเมื่อก่อนเนี่ยก็คือไม่ถอนไม่เก็บกันเลยนะ ก็คือปล่อยไว้เลย ส่วนมากคนจะนิยมหาเห็ดพวก เห็ดโคนหัวดำมากกว่านะครับ ที่เป็นที่นิยม ของ เห็ดประจำพื้นที่นะครับขึ้นในทุกๆปีอยู่แล้ว ซึ่งส่วนตัวผมเองผมก็ ชอบกินเห็ดเอ่อเห็ดโคนหัวดำมากกว่านะครับมากกว่าหัวแดงหัวเหลือง แต่ว่า มันก็เป็นเชื้อเห็ดคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันจะแตกต่างกันที่รสชาติ ซึ่งเห็ดโคนหัวดำนั้นมันจะมีรสชาติที่หวานแล้วก็อร่อยกว่า แล้วก็มีราคาที่ ค่อนข้างที่จะสูงกันเลยทีเดียว ได้ยินเสียงอึ่งอ่างร้องด้านหน้านะ รู้สึกว่าร่องห้วยด้านล่างนี้อาจจะมีน้ำขังนะครับ โอเคเดี๋ยวเดิน ลุยไปต่อข้างหน้านะครับเพื่อนๆ เจอตา แวบๆไกลๆครับ ทีแรกคิดว่า คางคกหรือเปล่านะ อึ่งอ่าง มันอยู่บนที่สูงเหมือนกันนะครับไอ้ไอ้อึ่งอ่างตัวเนี้ยอยู่เดียวๆเลย โอเคครับเพื่อนๆ อะไรวะ เดินมา พักใหญ่ๆแล้วนะครับ โหนี่เจอ อันนี้เหมือน เหมือนเห็ดข้าวตอกนะครับ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้จักหรือเปล่านะครับ เห็ดข้าวตอกมันคล้ายๆเห็ดโคนเล็กนะครับ แต่ว่ามันสามารถกินได้นะดู ขาวว่องทั่วไปหมดเลยนะผมไม่รู้ว่าในกล้องเจอกันหรือเปล่า นะครับมันจะเป็นเห็ด เหมือนเห็ดโคนเล็กนะครับ ดอกเล็กๆนะครับ เนี่ยถอนเอาไปล้างน้ำนะครับล้างน้ำเอาไปต้ม ใส่ ใบกระเจี๊ยบหรือว่าเอาไป ผัดใส่หัวหอมหัวกระเทียมก็อร่อยนะครับเนี่ยนี่เป็นเห็ดข้าวตอกนะ เนี่ยครับอย่างที่เห็นเลย อันนี้ก็ถ้าใคร ขยันขยันหน่อยนี่ก็ เก็บได้สบายเลยนะเก็บเอาไปกิน แต่ว่าผมคงไม่นั่งเก็บนะครับเพื่อนๆ เพราะ ผมเดินไปดู ดอกใหญ่ข้างหน้าดีกว่า นี่นะครับที่เห็นเลย นี่ครับแมลงก็กินอยู่ อยู่เยอะเหมือนกันนะ นี่เป็นเห็ดข้าวตอกนะ ซึ่งพื้นที่ที่ผมเดินมานี่ก็จะถึง ทะลุลำห้วยอีกฟากหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยว ลงไปที่ห้วยล้างหน้าล้างตาแป๊บนึง แล้วก็ค่อยเดิน ดูต่อนะครับ ทะลุมายังลำห้วยอีก ด้านล่างนะครับ น้ำค่อนข้างที่จะใสเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็น เหมือน น้ำป่านะครับหลังจากที่ ปริมาณน้ำฝนที่แถวบ้านผมเนี่ยมันได้ตกกันติดต่อกันหลายๆวันนะ อันนู้นเป็นอึ่งนะเพื่อนนะ เดี๋ยวลองซูมให้ดูนะครับ อันนี้เป็นอึ่งยางนะครับที่ได้ยินเสียงร้องไป นะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าพื้นที่ป่าแถวนี้นี่ ผมยังไม่เคยพาเพื่อนๆมา ทำคลิปหรือว่าออกคลิปสักครั้งนะครับ การเดินทางของผมมาวันนี้นี่ก็ออกจากบ้านมานะครับเลยตัวหมู่บ้านมาก็ค่อนข้างระยะห่างไกลพอสมควรเลยนะ ก็ประมาณสัก เจ็ดกิโลแปดกิโลได้นะครับมาถึงจุดจุดนี้แล้วก็เดินเท้า เอานะครับ ซึ่งแถวนี้ก็เป็นลำห้วยธรรมชาติเลยนะครับ ลำห้วยที่ไหลจาก ร่องภูเขาด้านบน หลายๆช่องนะครับมารวมกัน แต่ว่าน้ำจะไม่อยู่ถาวรนะ พอเวลาช่วงหน้าแล้งน้ำก็จะแห้งเหือดนะครับไปตามระยะเวลาตามกาลเวลานะครับจะมี ให้เห็นในช่วงฤดูฝนเท่านั้นนะครับน้ำอาจจะอยู่ยาวไปจนถึงช่วง เดือนเมษายนนะครับประมาณนั้น พอเลยจากเมษาก็ ไม่มีน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเรา ตีขึ้นไล่บนนะครับเลาะ ดูเห็ดกันต่อ นี่ไงครับเพื่อนๆส่อง ขาวโพลนมาแต่ไกลเลยนะ เนี่ยครับอันนี้หนึ่งดอก นี่ก็อีกหนึ่งดอกนะครับ ส่วนนี้ยังไม่พ้นดินดีนะ อันนี้หัวหลุด หัวหลุดเพราะว่ามันโดน น้ำฝนติดต่อกันนะครับฝนตกระยะติดต่อกันหลายวัน เมื่อกี้ผมเดินบริเวณข้างล่างนู้นมานะ ส่องไฟฉายขึ้นมาหน่อยเดียวมัน เว็บๆเลยนะครับสีขาวเลย รู้เลยว่าเป็นเห็ดนะครับ ตรงจุกนี้นะครับน่าจะเป็นจุกที่ เอ่อหลายดอกกว่าเพื่อนนะหลังจากที่ผมเดินมา ช่วงระยะหนึ่งนี่ก็เจอแค่ จุดละดอกเท่านั้นเองนี่นี่สี่ดอกห้าดอกนะครับ พอหาเอาไป ต้มเค็มเอาไปผัดกินนะครับเพื่อน โอ้ เล่นทางหัวใจวาบเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมค่อยซูมให้เพื่อนๆดู นี่ครับ นี่ครับเวลาเดินป่าในยามกลางคืนนะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ งูเลี้ยวเขี้ยวขอนะเพื่อนๆโอ้โหไอตัวนี้มัน ตัวยังไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ นี่ แต่ว่า ลักษณะลำตัวเนี่ย น่าจะยาวเอาเรื่องนะ ลักษณะหัว คอนี้พร้อมฉก ทันทีเลยนะครับอันนี้เป็นงูเหลือมนะ มันอยู่ในป่าลึกนี่นะครับผม ผมเดินทางมาในวันนี้ก็ ไม่ใช่ป่าใกล้ๆบ้านนะเพื่อนๆนี่ป่าไกลนะ นี่ครับ นี่ก็คือ การเดินป่ายามค่ำคืนเราต้องระวังเป็นพิเศษครับตาเราต้องดูให้ทั่ว ต้อง เอ่อมองรอบทิศ นี่ผมก็ได้เดินมาจ๊ะเอ๋นะครับกับน้องงูเหลือมหนึ่งตัว ครับตัวนี้ก็ ไม่ใหญ่มากอยู่ในระดับกลางๆครับแต่ว่าลำตัวน่าจะยาวอยู่ประมาณสักเมตรกว่าๆได้นะครับตัวนี้ เนี่ยลำตัวห่างไปอยู่ฝั่งนู้นเลยนะ นี่ครับ พร้อมฉกตลอดเลย เฮ้ย สยิวครับเพื่อนๆ ไม่สยิวออกแบบขนลุกมากกว่านะผมไม่ค่อย เอ่อถูกโฉลกกับพวกนี้มากเท่าไหร่ โอเคต่างคนต่างไปครับเดี๋ยวเราไป หาเห็ดกันต่อ เดินมาเจอ พื้นที่แต่ละพื้นที่ก็ช่าง รกเสียเหลือเกินนะครับ น้องเหลือมเมื่อกี้ ทำเอาผม ขนลุกเลยนะ ไม่ค่อยกล้าเดินที่รกๆสุ่มสี่สุ่มห้าเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องไปนะเพื่อนๆเพราะเรา ไม่มีทางไป ก็ต้อง คอยดูให้ดีนะครับเดินป่าตอนกลางคืน ต้องระวังนะครับ ช่วงกลางคืนเรามองไม่เห็นว่าข้างหน้ามัน มันมีตัวอะไรหรือเปล่า โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผม เดินมาชนยังร่องห้วยจุดที่สองแล้วนะครับ ทีแรกว่าจะเดิน ตรงบริเวณตรงนี้หน่อยมันเป็นป่าขุยนะมันรกจัด ผมเดินไม่ได้นะครับไม่กล้าเสี่ยงเดิน เดี๋ยวผมจะเดินเลาะตัด ร่องห้วยนี่ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปยังด้านบนนู้นเลย นะครับอาจจะข้ามไป ซีกฝั่งนู้นก็ได้นะครับ พื้นที่ตรงนั้นรกมากเลยนะ เมื่อกี้ ลื่น ต้องลื่นนะครับเพื่อนๆต้องระมัดระวัง ฝนตก ยังไม่นานนี้นะครับแล้วก็พื้นที่ป่ามัน เอ่อดูชุ่มชื้นด้วยนะครับ ก็ต้อง ลื่นนิดนึง สำหรับโขดหินแถวๆนี้นะ เดินมาสักพักใหญ่ก็ยัง ไม่เจอเห็ดเลยนะครับเจอแต่เห็ดเขาตอกนะเห็ดเขาตอกนี่เยอะมากเลยแถวนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะไป ข้างหน้า ต้นไม้ใหญ่นี้เลย เจอหน่อไม้ครับเพื่อนๆ อันนี้ น่าจะเป็น หน่อไม้หน่อแรกของปีแถวบ้านผมหรือเปล่านะ แห้งแล้งมานานนะครับ ตั้งแต่ผมเดินมานี่ผมเพิ่งเจอหน่อเดียวนะครับเนี่ย อันนี้เป็น หน่อไม้ไผ่หนามนะครับเนี่ย เอาไป ดองนะครับไปดองกินใส่โหลใส่ขวดนี้มาแกงอร่อยเลยนะครับ อ๋อเราเดินมาตั้งนานนี่เพิ่งเจอหน่อเดียวเอง นะเป็น หน่อไม้หน่อแรกในคลิปของผมเลยนะ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้เดินมา เอ่อนานพอสมควรเลยนะ ก็ ไม่เจอนะครับ เดินมาช่วงเมื่อกี้เจออยู่สองดอกนะครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะทำการ เดิน ทวนกลับ ไปด้านล่างนี้นะ เพราะว่า ผมหาดูช่วง <coughs> ชายๆ ของกอไผ่ด้านบนนี้ไม่ไม่ไม่เจอเห็ดเลย ยังไงเดี๋ยวข้ามร่องห้วยนี้หาดูบริเวณ หลืบต่ำแทนนะครับ หาดูที่ลุ่มต่ำหน่อย ป้าดเพื่อนๆ เจอ ดอกใหญ่เลยครับนี่ โอ้ยดอกเบอเริ่มเลยครับ เห็ดโคนหัวเหลืองนะ ดูดอกมันนี่ โอ้ เท่าฝ่ามือผมเลยเนี่ย ดอกใหญ่มากครับสองดอกนี้ ครับ นี่หนึ่งดอกนะ นี่อีกดอกนึง ดินชื้นแบบนี้ไม่ต้องเอามีด แงะงัดแงะเลยนะ ถอนกับมือเอาเองเลย ดอกเท่าฝ่ามือเลยนะครับเนี่ย เอานี่อีกดอกนึงครับ โอ้ตรงนี้ อ๋อ อันนี้เหมือน เหมือนมัน ดอก ต้องเอามีดงัดหน่อยนะ หัวหลุดหมดเลยนะ โอ้สองดอกนี้ ดอกเริ่มเลยนะครับดอกใหญ่มากเลยนะ เท่ากับฝ่ามือผมเลย สวยครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผม ได้เดินมายังบริเวณจุดด้านล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดิน ย้อนวนกลับไปนะครับ วนกลับไปยัง ข้างล่างนู้นเลย ว่าจะ เจอเห็ดหรือเปล่าแต่ว่าผมก็จะเดินวนไปยัง ที่ผมจอดรถจอดรถเครื่องไว้นะ เมื่อช่วงที่ผมได้ขึ้นมา โอเคแต่ถ้าไงเดี๋ยวเราจะเดินกลับกันต่อเลยนะครับซึ่งช่วงเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สามทุ่มเศษๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านนะครับหาส่องกลับเรื่อยๆ ฮ่าพระเจ้า เดินส่องมาเมื่อกี้ <laughs> โอ้งึดเลยนะครับ เจอขาวๆวอมแวมไกลๆผมคิดว่าใช่ซะแล้วนะ กล่าวว่างวดนี้นี่กินหมูซะละ โอ้โห ขึ้นซะดก งดงามเลยนะครับเพื่อนๆที่เห็นอันนี้เป็น เป็นเห็ดเมานะครับอันนี้กินไม่ได้นะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้เป็นเป็นเห็ดเห็ด คล้ายๆเห็ดมีพิษนะ โอ้โหแล้วก็ขึ้นงาม ขึ้นงามมากเลยนะโอ้โห นี่ขึ้นชนิดที่แบบ ถ้าช่วงหน้าเห็ดโคนออกเนี่ยโอ้โหเจอแบบนี้นี่ เรียกได้ว่า ไหว้เจ้าที่เจ้าทางอย่างงดงามเลยนะ โอ้โหดอกงดงามมากครับ ช่วงเมื่อกี้ผมเดินวนมาตรงนั้นนะแล้วก็ผมเดิน ส่องวนมาตรงนี้เจอก้านที่ขาวๆแต่ไกลเลย คิดว่าจะได้เห็ดหัวเหลือง หมูใหญ่ๆกลับ ไปต้มที่บ้านแล้วนะครับ โอ้ เห็ดเมานะเพื่อนๆอันนี้กินไม่ได้นะครับเป็นเห็ดมีพิษนะ ขึ้นตามกอไผ่เยอะเลย คิดว่าแจ็คพอตแต่แล้วนะ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้ เดินลงมายังเกือบจะถึง รถเครื่องแล้วนะครับ คือเมื่อกี้นี่ก็ เล่นเอาแบบ ตกใจเลยนะผมคิดว่า จะเจอแจ็คพอตสวยๆงามๆแล้วในทริปนี้ ไปเจอหมู่ เห็ดนะครับขึ้นจำนวนเยอะเลยนะครับแต่ว่าเป็น เห็ดเมานะครับกินไม่ได้นะครับ ก็เล่นเอา ซะตื่นเต้นเลยนะครับเมื่อกี้ ครับก็ ในทริปการเดินทางของผมมาในครั้งนี้ก็ได้เห็ดมาก็จำนวนหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ ประมาณสัก เกือบเกือบจะ สี่ขีดเกือบครึ่งโลได้ครับสี่ขีดห้าขีด ในการเห็ดหาเห็ดในรอบนี้ ก็เจอ อยู่กระจุกละสองดอกนะครับทีละดอกสามดอก นะครับเต็มที่ประมาณนั้น ก็ในคลิปในวันนี้ผมก็มีเวลาไม่มากนะครับคลิปนี้มันก็อาจจะ ไม่ค่อยจะยาวมากเท่าไหร่นะ อาจจะสั้นนะครับเพราะว่า ผมมาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะครับหลังจากที่ผมได้เลิกงานมา แล้วก็ อยู่ว่างๆนะครับอยู่ที่บ้านก็มา หาดูเห็ดกันในยามค่ำคืนนี้ อันนี้ก็เป็นออเดิร์ฟนะครับเดี๋ยวในปลายภาคหน้าเนี่ยผมว่าอีกไม่นานนะครับไม่นานเกินรอนี้ผมว่า เห็ดโคนหัวดำเนี่ย ใกล้แล้วนะครับใกล้ที่จะ ขึ้นแล้วนะครับ แต่ถ้ายังไงก็ในคลิปของผมต่อไปเนี่ยเพื่อนๆก็ อาจจะได้ดูการหาเห็ดของผมนะครับในยาม ค่ำคืนนะครับหรือว่าในช่วงกลางวันในช่วงที่ ผมว่างนะครับก็อาจจะได้รับชมคลิปในการเดินทางของผมนะครับหาเห็ดใน ป่าใหญ่ต่างๆนะครับ ก็ถ้าใคร ชื่นชอบนะครับในการเดินทางแบบ ดิบๆนะครับการเดินทางแบบเรียวๆใน ลักษณะเช่นนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับผม ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวต่อไปนี้ผมก็อาจจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเพื่อนๆพรุ่งนี้ก็ สามทุ่มครึ่งแล้วนะครับฝนก็เริ่มตกลงมา ปล่อยๆแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงพรุ่งนี้เช้าต้อง ตื่นเช้าทำงานกันต่อนะครับเรามีหน้าที่ต้องลุยงานกันต่อพรุ่งนี้เดี๋ยวถ้ายังไง ฝากเพื่อนๆรับชมแล้วก็ติดตามนะครับในคลิปวิดีโอหน้าของผมด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ก็เดี๋ยว เดินทางกลับก่อนครับ